ไปเช็คเส้นทางกันบ้างค่ะว่าทางไหนผ่านได้ผ่านไม่ได้เนี่ยนะคะกรมทางหลวงชนบทรายงานสายทางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ 31 จังหวัดค่ะสัญจรผ่านไม่ได้ 97 สายทางส่วนด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็เฝ้าระวังนะคะระดับน้ำบริเวณแม่น้ำท่าจีน 13-16 ตุลาคมนี้ค่ะ กรมทางหลวงชนบทหรือทช.โดยสำนักบำรุงทางรายงานสถานการณ์อุทกภัยในขณะนี้มีถนนทางหลวงชนบทที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ 31 จังหวัดได้รับผลกระทบ 175 สายทางสัญจรผ่านได้ 78 สายทางสัญจรผ่านไม่ได้ 97 สายทางค่ะสายทางที่สัญจรผ่านไม่ได้นะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมากที่สุด 21 สายรองลงมาเป็นอุบลราชธานี 18 สายค่ะขอนแก่น 8 สาย สุรินทร์ 7 สาย มหาสารคามถึงสิงห์บุรี 101เนี่ยนะคะ จังหวัดละ 5 สาย ชัยภูมิ นครสวรรค์ 4 สาย นครราชสีมา หนองบัวลำพู ลพบุรี 3 สายค่ะ บุรีรัมย์ พระนครศรีอยุธยา อุทัยธานี 2 สาย ส่วนชัยนาท เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย กาญจนบุรี จังหวัดละ 1 สาย กรมทางหลวงชนบทนะคะยังได้ติดตั้งป้ายเตือนบริเวณสายทางที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเตรียมความพร้อมเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์ค่ะเพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีและหากต้องการแจ้งเหตุอุทกภัยบริเวณสายทางใดแจ้งได้นะคะที่สายด่วนกรมทางหลวงชนบท 114ขณะที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็ติดตามสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำท่าจีนนะคะพบว่ามีน้ำปริมาณมากที่ไหลเข้าเขื่อนกระเสียวทำให้มีปริมาณน้ำเก็บกัก 318 ล้านลูกบาศก์เมตรมีน้ำไหลผ่านอาคารระบายน้ำล้นและอาคารระบายน้ำในตัวเขื่อนรวม 130 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะลงลำห้วยนะคะกระเสียวแล้วก็แม่น้ำท่าจีนซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำสูงขึ้นในช่วงวันที่ 13-16 ตุลาคมนี้ประกอบกับกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือก็คาดการระดับน้ำทะเลหนุนส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนบริเวณปากน้ำท่าจีนจังหวัดสมุทรสาครและพื้นที่ใกล้เคียงจะเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังผลกระทบที่เกิดขึ้นประชาสัมพันธ์ข้อมูลและแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมน้ำนอกแนวคันกั้นน้ำแนวเขื่อนชั่วคราวในบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำถาวรและพื้นที่จุดเสี่ยงบริเวณที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำทราบล่วงหน้าเพื่อเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือบูรณาการให้ความช่วยเหลือบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนทันท่วงทีค่ะสำหรับเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะขอให้บริหารจัดการน้ำโดยใช้ฝายยางหน่วงและชะลอน้ำเพื่อลดการระบายน้ำผ่านทางระบายน้ำให้น้อยที่สุดและจัดการนำน้ำเข้าคลองต่างๆให้ได้มากที่สุดตามศักยภาพคลองชลประทานในแต่ละช่วงเวลาที่สามารถรองรับได้ค่ะ